คอกงัวบ้านๆของ MC7 Farm ครับ นี่ งัวน้อยครับเลี้ยง ไว้ในคอก ซุมแม่มันก็ปล่อยออกไป หาเลี้ยงกินนำ เราครับ นะครับ ลูกผสมบ้านๆครับ แม่ลูก CY096 บ่ใหญ่หรอกครับแม่บ่แม่นบราห์มันแท้ นี่เป็นฮินดูบราซิล ที่ยังอยู่เหลืออยู่ตัวเดียวของเฮาครับ ค่อยๆเฮ็ดไปครับตามกำลังเฮา บ่ต้องไปรีบไปเฝ้า การลงทุนระยะยาวหวังผลระยะยาวครับ นี่ ของธรรมดา แต่มีหยังมากมายครับ เฮ็ดไว้พอหลบฝนหลบแดดซื่อๆครับ ต่อไปเดี๋ยวมีเงิน ก่อนจังสิเฮ็ดมาตรฐานครับ นี่ฮะ กันแมงกันหยังยามแลงครับ พอได้ กันแมลง ตอนช่วงลำบีเซอร์กินอยู่ครับ โอเคครับผม คอกบ้านๆแบบนี้เฮ็ดก็เบิดเป็นหมื่นอยู่เด้ครับ <laughs> ค่าสังกะสีก็ 7-8 พันแล้วครับ ค่าไม้ค่าอิหยังต่างๆก็บ่คิด <laughs> ค่าแรงก็เฮ็ดเอง คอกบ้านๆ ของเรา นี่แหละครับ เฮ็ดตามกำลังเราไปก่อนเฮ็ดพอ ให้อยู่ให้เซาของงัวนี่ มันหลบฝนหลบแดดได้ก็โอเคแล้วครับ สำหรับคอกงัวบ้านๆของเรา ต่อไปก็สิขยายให้ มาตรฐานอยู่ครับมีเงินก่อน เฮ็ดส่ำนี้ ก็โอเคแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศ ทุ่งนาของเรา น้ำท่าดีครับ คอกงัวก็อยู่ใกล้ ต่อไปก็สิปลูกหญ้าเบิดเลยครับทั้งเราทั้งทางบนข้างพุ่น สิให้งัวปล่อยออกไปเลี้ยง ตาม เราข้างบนเลยครับ มันสมบูรณ์แบบกันสิค่อยๆขยายแปลงหาแพงโกลาออกไปเรื่อย โอเคครับงัวก็มี ลูกผสมบ้านๆอยู่ประมาณ 4-5 โตครับแม่ก็รุ่นเก่า เลี้ยงลูกคอกมาแต่ใด นี่ครับก็เป็นงัว เก่าชุดเดิมของเรา10 โตครับทั้งเบิดนี่ เลี้ยงง่ายครับ ยามเช้าก็ ปล่อยแม่มันออกไปล่าม เหลือลูกมันไว้ ยามนี้มันขี้ดื้อครับ หา ลุยป่าเขา ก็เลยขังคอกไว้ก่อน โอเคครับ ก็บ่ได้เลี้ยงยากเลี้ยง ตัดหญ้ามาให้มันกินอยู่คอกก็สำบาย ลด เวลาการเลี้ยงลงไป พ่อแม่เรา เฮ็ดอยู่บ้านก็สำบายครับ เกี่ยวแค่หญ้ามาให้มันตัดหญ้ามาให้มันตอนเช้ากับตอนแลง ใส่เฟืองผสมแหน่ก็โอเคแล้วครับ กินแค่เนี้ยก็ออกไป เล่นไปกวน ป่าเขาอยู่ครับ สบายครับแบบนี้ นี่แหละครับความสุขของคนเลี้ยงงัว ได้เห็นงัวก็ เบิ่งได้เบิดมื้อครับอยู่กับงัว ลูบคลำเล่นอยู่หั้นล่ะ นี่ก็คือ ลูก ตัวแรกที่เป็นงัวของผมนะครับ ก็ เลี้ยงไว้รอขาย <laughs> เพราะว่าเป็นตัวผู้พัฒนาต่อบ่ได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ